เจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย ความทุกข์เป็นสิ่งไม่น่ารื่นรม เป็นสิ่งน่าหวาดกลัว เป็นสิ่งน่าขยะแขยง แต่ไม่มีใครหลีกพ้นความทุกข์ไปได้ การดับทุกข์ทางใจไม่ใช่เรื่องง่าย เหมือนการดับไฟด้วยน้ำ แต่ถ้าเรารู้วิธีดับทุกข์อย่างถูกวิธี ตามแนวทางของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกข์ทางใจที่ว่ายากก็จะดับได้ง่ายขึ้น ความปลอดโปร่งโล่งเบาก็จะเกิดกับตัวเราอย่างแน่นอน ธรรมทัศน์สมาคมขอเชิญท่านพบกับเนื้อหาสาระของเทปชุด การดับทุกข์อย่างถูกวิธีได้ณบัดนี้
พอทุกข์เข้าเฝ้าวอนฟ้าบันดาล ฟ้าเอ๋ยเชิญประทาน บุญหนุนช่วยอวยผลอ้อนฟ้าขอจงร่ายมนต์เสกคนให้พ้น ทุกข์เป็นรางรื่น ย่อยกให้ ใหญ่ปานฟ้าใดเทียม ฟ้าเนียมอายใจทน คนนอกข่มใจคืน แกล้งซ้ำฟ้าจำกล้ำกลืน ใหญ่ยืนฝืนตามน้ำคำคนพร่ำยกยอ หากฟ้าพาคนพ้นกรรม สมดังคำยกใด ใหญ่พอ แน่แท้คงได้ตามคำขอ โดยไม่รอให้ใครต้องรำพัน ยามฟ้าเศร้า ก็เราหรือใครดล ฟ้าฝันเอาหรือคน ที่หลงกลแต่ฝัน ถ้าฟ้าฝันพลันได้พลัน ต่างคงฝันกัน แล้วใครจะสร้างสรรค์จริง
ก่อนที่ท่านทั้งหลาย จะรู้จักวิธีดับทุกข์ ท่านจะต้องรู้จักต้นเหตุให้เกิดทุกข์เสียก่อน เพราะการดับทุกข์นั้น ไม่ใช่ดับที่ตัวทุกข์ แต่ดับที่ต้นเหตุของทุกข์ เมื่อดับเหตุได้แล้วตัวทุกข์ก็จะดับไปเอง เหตุของความทุกข์มีสองอย่างคือ ตัวที่เป็นต้นเหตุจริงๆ เรียกว่าอวิชชาความไม่รู้ความโง่ เพราะไม่รู้ความจริงจึงเกิดขึ้น มิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิดไปจากความจริง เพราะเห็นผิดจึงเกิดโมหะความหลง เพราะความหลง จึงเกิดความอยากคือตัณหา เพราะความอยากจึงเกิดความดิ้นรน ทั้งในทางกุศล และในทางอกุศล เพราะการดิ้นรน จึงเกิดการยึดถือ เพราะมีการยึดถือทุกข์ทั้งหลายจึงเกิดขึ้น นี้แล คือสายของความทุกข์ ตามที่พระบรมศาสดาได้ทรงแสดงไว้ เพราะความไม่รู้จึงเห็นผิด เพราะเห็นผิดจึงหลง เพราะหลงจึงอยาก เพราะอยากจึงดิ้นรน เพราะดิ้นรนจึงยึด เพราะยึดจึงเกิดทุกข์ เมื่อไม่รู้ความจริงของตนเอง ไม่รู้ความจริงของคนอื่นสัตว์อื่น ไม่รู้ความจริงของโลก เมื่อไม่รู้ความจริงก็เข้าใจผิดเห็นผิด และหลงเข้าใจว่า มีตัวมีตนมีเรามีเขา มีสัตว์มีบุคคล มีทรัพย์มียศ มีเกียรติมีสวยมีงาม เมื่อหลงว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ ก็เกิดความอยาก อยากเกิดอยากเป็นอยากมีอยากได้ เมื่อเกิดความอยากก็สร้างขึ้นทำขึ้นแสวงหา ต่อสู้ดิ้นรนทุกวิถีทาง ทั้งทางดีทางชั่ว เมื่อได้มีได้เป็นแล้วก็ยึดไว้ เมื่อยึดไว้ไม่ได้ก็เกิดความทุกข์ ข้าพเจ้าจะเปรียบเทียบให้ท่านฟังดังนี้ บุรุษคนหนึ่ง เดินทางเข้าไปในป่า ซึ่งมีนางยักษินีอาศัยอยู่ เมื่อนางยักษินีเห็นบุรุษนั้นเข้า ก็เกิดความกระหายอยากจะจับกินเป็นอาหาร แต่ครั้นจะจับกินเสียเลยทีเดียว ก็เกรงว่าจะไม่ดี จึงแปลงร่างเป็นหญิงสาวรูปร่างสวยโสภา ยืนอยู่ริมทาง แสดงอาการยั่วยวนชวนให้บุรุษนั้นเข้ามาหาตน ฝ่ายบุรุษนั้น เพราะความไม่รู้ว่าสตรีคนนั้นคือนางยักษินี จึงเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหญิงสาวธรรมดา แล้วเกิดความหลงไหล อยากได้หญิงสาวนั้นเป็นกำลัง เพราะความอยากนั่นแหละ เขาจึงเดินตรงเข้าไปหาเธอ ฝ่ายหญิงปลอมก็เดินหนี บุรุษคนนั้นก็เดินตาม เดินบ้างวิ่งบ้าง จนในที่สุด ก็มาถึงปราสาทหลังหนึ่ง เขาได้ตามสตรีนั้นเข้าไปในปราสาท และก็ได้ร่วมอยู่กับหญิงสาวในปราสาทนั้น เขาเกิดความยึดถือว่าหญิงสาวนั้นเป็นภรรยาของเขา ปราสาทนั้นเป็นบ้านของเขา แต่แล้ววันหนึ่ง หญิงสาวคนนั้น ก็ได้กลับเพศเป็นนางยักษินีตามเดิม จับชายคนนั้นกินเป็นอาหาร ก่อนจะตาย บุรุษคนนั้นได้อุทานออกมาว่า เพราะเราไม่รู้จริงหนอ จึงได้หลงรักนางยักษินี อยากได้นางเป็นภรรยา วิ่งตามนาง มาจนได้อยู่ร่วมกันแล้ว ก็หลงยึดเป็นภรรยาของตน จึงต้องประสบความพินาศดังนี้ บุรุษผู้หลงรักนางยักษินี ประสบเคราะห์กรรมอันน่าสมเพชเช่นใด มนุษย์ในโลกนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เพราะอวิชชา มนุษย์จึงเข้าใจผิด คิดว่าชีวิตนี้แสนจะหวาน จึงเกิดความอภิรมย์ในกามคุณห้า แสวงหาและหลงยึดในกามคุณห้า แต่ในวาระสุดท้าย ก็ต้องประสบกับการเวียนว่ายตายเกิด อันไม่รู้จักสิ้นสุดในวัฏสงสาร นี่คือทุกข์ และเหตุให้เกิดทุกข์ คนในโลก ย่อมหวาดสะดุ้งต่อความทุกข์ และพยายามหลีกเลี่ยงทุกข์ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เช่นเดียวกับท่าน เมื่อเป็นเช่นนี้ เขาย่อมไม่คุ้นเคยกับความทุกข์ ไม่ชินชาต่อความทุกข์ มัวสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่กับความสุข เมื่อความทุกข์เกิดขึ้น เขาย่อมขวัญเสีย ย่อมเป็นทุกข์มาก จนไม่สามารถจะทนได้ จนบางคนต้องทำลายชีวิตของตนเองเพื่อหนีความทุกข์ สิ่งใดก็ตาม ถ้าเราไม่มีความคุ้นเคย เราจะเกิดความหวาดกลัว แต่ถ้าเรามีความสนิทสนมคุ้นเคยเสียแล้ว ความหวาดกลัวย่อมหายไป พระบรมศาสดาทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัท ให้ความคุ้นเคยกับทุกข์ไว้ด้วยกายบ้าง ด้วยวาจาบ้าง ด้วยใจบ้าง พระองค์ทรงสอนให้ทำความคุ้นเคยกับทุกข์ทางกายอย่างไร พระองค์ทรงสอนว่า พุทธบริษัทต้องมีสติกำหนดรู้ทุกขเวทนาทุกชนิดที่เกิดขึ้นกับกายทุกเมื่อ เช่นเมื่อเจ็บก็ให้รู้ว่าเจ็บ เมื่อปวดก็ให้รู้ว่าปวด เมื่อหิวก็ให้รู้ว่าหิว เมื่อเมื่อยก็ให้รู้ว่าเมื่อย เป็นต้น พระองค์ทรงสอนให้ทำความคุ้นเคยกับทุกข์ด้วยวาจา โดยให้หมั่นสนทนาธรรมอันปรารภทุกข์ เหตุเกิดแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และทางปฏิบัติให้ถึงซึ่งความดับทุกข์เป็นต้น พระองค์ทรงสอนให้ทำความคุ้นเคยกับทุกข์ด้วยใจ โดยการคิดถึงทุกข์ต่างๆ มีชาติ ชรา พยาธิ มรณะ เป็นต้น เมื่อบุคคลพิจารณาเห็นทุกข์อยู่เนืองๆ ย่อมเกิดความเคยชินกับทุกข์ รู้จักหน้าตาของทุกข์ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นจริงๆ ย่อมไม่ขวัญเสีย ไม่ตกตะลึง ไม่หวาดกลัว เมื่อไม่ขวัญเสียย่อมมีกำลังใจ และมีปัญญาสำหรับหาทางแก้ทุกข์ด้วยอุบายอันชอบ สามารถนำตนให้พ้นทุกข์ไปสู่ความสวัสดีได้ เพราะฉะนั้นการรู้จักคุ้นเคยกับทุกข์แทนที่จะเป็นโทษ กลับเป็นคุณอันยิ่งใหญ่
ขวัญคือมิ่งสิ่งรักล้ำประจำร่างขวัญจักสร้างพลังใจให้คงมั่นขวัญสิ่งนี้ที่ทุกผู้รู้สำคัญขวัญคิดเพียงแก่กันกับขวัญก่อเองขวัญใดที่ดีถ้าหากเป็นขวัญเขาเจิมจึงเรียกเรียกขอมันก็เป็นขวัญเสริมเติมต่อเพียงสวาทสีแต่หากต้นก่อต้นแกร่งแต่งกรรมให้ดีเพียรทวีมี สินขันจะขวัญยืน
อันชีวิตของมนุษย์ในโลกนี้ พระพุทธองค์ทรงเปรียบด้วยช้างที่เข้าสู่สงคราม ธรรมดาช้างในสงคราม ย่อมต้องอดทนต่อลูกศรที่ข้าศึกยิงมาจากทิศทั้งสี่ ชีวิตในมนุษย์ในโลกนี้ก็ต้องอดทนต่อลูกศรเหมือนกัน ลูกศรคืออะไร คือการได้ลาภเสื่อมลาภ การได้ยศ เสื่อมยศ ได้สรรเสริญ ถูกนินทา เป็นสุข เป็นทุกข์ ลูกศรเหล่านี้คอยรบกวนคน ทำให้คนเป็นทุกข์ เดือดร้อน ความเดือดร้อน อันมาคู่กับโลกธรรมทั้งแปดประการนี้ ท่านจัดเป็นทุกข์ประการที่แปด เรียกว่า สหคตทุกข์บุคคลบางคนเปล่งอุทานออกมาว่าตนมีความสุข แต่พอสอบสวนดูตามความเป็นจริงแล้ว กลับเห็นว่าเขาหาได้รับความสุขที่แท้จริงไม่ ตรงกันข้าม เขารู้สึกว่าเขาเป็นสุขก็เพราะเขาสามารถบรรเทาทุกข์ที่มีอยู่ให้ลดลงบ้างเท่านั้น หมายความว่าคนเรารู้สึกสุข ก็เพราะความทุกข์บรรเทาเบาบางลง ยกตัวอย่างเช่น บุคคลคนหนึ่ง อดอาหารมาเป็นเวลาหลายวัน เขาย่อมจะถูกความหิวแผดเผา ได้รับความทุกข์แสนสาหัส ในขณะนั้น เขาได้รับความทุกข์อันเกิดจากความหิว เมื่อเขาได้รับประทานอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้ว ความหิวได้รับการบำบัดแล้ว เขาจะรู้สึกเป็นสุขใจ แต่นั่นก็เป็นความรู้สึกชั่วคราวอันเกิดขึ้น เมื่อความหิวได้รับการบำบัดเท่านั้นเมื่ออาหารที่เขารับประทานย่อยหมดไป ความหิวก็จะกลับมารบกวนเขาอีก ทำให้เป็นทุกข์อีก ฉะนั้นความทุกข์จึงเป็นพื้นฐานเดิมของชีวิต ความสุขเป็นแต่เพียงความทุกข์ที่ได้รับการบรรเทา สุขของโลกเป็นสุขไม่บริสุทธิ์ เป็นสุขชั่วคราว สุขทางโลกตั้งอยู่บนรากฐานคือความอยากหรือตัณหา อยากได้ อยากมี อยากเป็นอะไรต่างๆ เมื่ออยากก็แสวงหาสิ่งต่างๆ มาสนองตามความอยาก หารูปมาให้ตาชม หาเสียงมาให้หูฟัง หากลิ่นมาให้จมูกดม หารสมาให้ลิ้นชิมรส หาสัมผัสมาให้กายถูกต้อง หาอารมณ์ต่างๆ มาบำเรอจิตใจ ถ้าหาสิ่งต่างๆ มาบำเรอตัณหาได้ ก็รู้สึกเป็นสุข แต่เป็นสุขอยู่เพียงชั่วคราว ก็เกิดความเบื่อหน่าย อยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็นในอารมณ์อื่นต่อไปอีก แล้วก็ไขว่คว้าหาอีก หาได้มาบำรุงบำเรอเป็นสุขอยู่ชั่วคราว แล้วก็เบื่อหน่ายอีก หาใหม่อีก เป็นอยู่เช่นนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น
โลกนี้มีไหมใครไม่เคย เอ่ยงามเอ่ยสวย ใครช่วยแช่งไข ให้ความหมายรูปรสกลิ่นเสียงเพียงแต่ใจกาย รื่นรมหลากหลาย ย่อมไกลอันกามเหิมเกริม ใครสวยใครเสริมจนเยิ้มงาม ถ้าใดใครถาม ที่เห่อเกินห้าม ห้ามใจเหิมเปลืองไหมแพงไหมยายได้แต่เสริม อย่าเติมเหิมหาบ่ร้ายหาร้ายลงเมือง ยายไม่คำนึงนึกถึงความจริง มารสิงใจจนปนเปลือง ด่ากามเข้มเต็มเมืองร้อน เรื่องลามไม่รนคนทรมาน คนเอ๋ยเคยหวนทวนคิดกัน แค่ใดใช่พัน ตามก้นคนฝัน สร้างทางพลานมองหามาเห็นทางให้ใจหาน แต้มโลกที่สารม่านศีลสร้างสรรค์สังคม
พระบรมศาสดาของเรา ทรงแนะนำให้เรารักษาศีล คือตั้งวิรัติเจตนา ความตั้งใจจะงดเว้นจากความชั่วเหล่านี้ ถ้าเรางดเว้นได้ ไม่กระทำความชั่วเหล่านี้ เราก็จะบริสุทธิ์สะอาดทางกาย ทางวาจา เมื่อกายวาจาของเราสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ความสุขก็จะเกิดขึ้นเอง ความชั่วทางกายวาจา เราชำระได้ด้วยการควบคุมกายวาจาฉันใด เราอาจจะชำระความชั่วทางใจ ด้วยการควบคุมใจฉันนั้น กิเลสทั้งหลาย มีความโลภ ความใคร่ ความโกรธความหลงเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้น ในเมื่อประสบกับเครื่องรบเร้าเช่น ตาเห็นรูปงามย่อมเกิดความรักใคร่เป็นต้น บุคคลที่ไม่สำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ปล่อยให้ทวารเหล่านี้ รับอารมณ์ความชอบใจ กิเลสทั้งหลายย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นมาก เพราะฉะนั้น พระบรมศาสดาของเรา จึงทรงสั่งสอนให้สำรวมอินทรีย์เป็นอันดับแรก เมื่อสำรวมอินทรีย์ดีแล้ว กิเลสทั้งหลายย่อมเกิดน้อย เมื่อกิเลสเกิดขึ้นแล้ว ถ้าไม่มีความรู้ตัว ปล่อยมันไปอย่างเสรี กิเลส ย่อมมีกำลังรุนแรงขึ้น เป็นความชั่วทางใจ เช่นคิดเพ่งเล็งอยากได้ของเขา คิดพยาบาทปองร้ายเขา เห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเป็นต้น เปรียบเหมือนโจร ที่เข้าประตูไปลักทรัพย์ในบ้าน ถ้าที่ประตูไม่มียามคอยห้ามปรามไว้ โจรก็ย่อมจะเข้าไปทำทุจริตได้ตามสบาย อะไรเล่า คือยามรักษาประตูใจไม่ให้กิเลสกำเริบ ยามของใจก็คือสติ ความตื่นตัว ไม่เผลอ และสัมปชัญญะ ความรู้ตัวนั่นเอง คนที่มีสติสัมปชัญญะแก่กล้า เมื่อกิเลสเกิดขึ้น จะรู้ว่ากิเลสเกิด และหาทางระงับยับยั้งไว้ เพราะเหตุนี้ พระบรมศาสดาของเรา จึงทรงแนะนำสั่งสอน ให้ฝึกสติสัมปชัญญะ โดยวิธีเจริญสติปัฏฐานสี่ประการคือ กำหนดรู้การเคลื่อนไหวของกายทุกระยะ กำหนดรู้เวทนาในจิตทุกระยะ กำหนดรู้การเคลื่อนไหวของจิตทุกระยะ กำหนดรู้คุณภาพของจิตทุกระยะ นี้เป็นขั้นที่สอง เมื่อกิเลสเกิดขึ้นแล้ว มโนทุจริตเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้องละด้วย การฝึกข่มจิตใจให้สงบระงับแน่วแน่ มีอารมณ์เดียวมั่นคง หลังจากนั้นกิเลสต่างๆ ก็จะระงับลง จิตใจก็จะสะอาด ความสุข ก็จะเกิดขึ้น ธรรมดาหมอผู้เชี่ยวชาญในยุรเวท ย่อมจะมองเห็นต้นไม้ทุกต้นเป็นยาได้ฉันใด ผู้มีปัญญาก็ย่อมจะมองเห็น เรื่องราวทุกเรื่องเป็นเครื่องเรืองปัญญาฉันนั้น ปุยนุ่น ที่ล่องลอยไปในอากาศ แม้จะดูอิสระดี แต่มันก็ยังตกเป็นทาสของกระแสลม เลื่อนลอยไปตามอำนาจของแรงลม สวะที่ลอยไปตามลำน้ำ แม้จะดูเป็นอิสระดี แต่มันก็ยังตกอยู่ใต้อำนาจของกระแสน้ำฉันใด การปฏิบัติของท่านก็ฉันนั้น การที่ท่านอยากทำอะไรก็ทำได้ตามใจชอบ แม้จะดูเป็นอิสระภาพอย่างสูง แต่จิตใจของท่าน ก็ยังตกอยู่ใต้อำนาจของความอยาก ถูกความอยากพัดพาไป ถูกความอยากบังคับให้ทำหรือไม่ทำสิ่งต่างๆ เมื่อเป็นเช่นนี้ ท่านจะประกาศว่าท่านมีอิสรภาพทางใจอย่างสมบูรณ์ได้อย่างไร อุปมาอุปไมย ธรรมดาบุรุษ ผู้ประสงค์จะข้ามแม่น้ำ หรือสมุทรสาครอันกว้างใหญ่ เต็มไปด้วยลูกคลื่น จระเข้ และ ฉลามร้าย ย่อมจะต้องอาศัยเรือเป็นเครื่องข้าม เมื่อเขาไปถึงฝั่งโน้นโดยปลอดภัยแล้ว เขาย่อมจะทิ้งเรือไว้ชายฝั่ง ไปแต่ตัวคนเดียว ไม่แบกเรือไปด้วยฉันใด สาวกของพระบรมศาสดา เมื่อยังไม่ถึงฝั่งคือมรรคผลนิพพาน ย่อมจะต้องอาศัยศีลเป็นลำเรือ อาศัยสมาธิเป็นหางเสือ อาศัยปัญญาเป็นดวงดาวนำทาง อาศัยพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำร่อง อาศัยพระธรรมเป็นแผนที่ และอาศัยพระสงฆ์เป็นลูกเรือ แต่เมื่อถึงฝั่งข้างโน้นคือพระนิพพานแล้ว พระอริยสาวก ย่อมทิ้งเรือ และอุปกรณ์ต่างๆไว้เบื้องหลัง เปิดประตูเข้าสู่อิสรภาพ และสันติสุขนิรันดรแต่ตัวเปล่าฉันนั้น ธรรมดาหญิงนักฟ้อนผู้เพิ่งจะเริ่มเรียน ยังไม่ชำนาญในศิลปะการฟ้อนรำ เมื่อขึ้นสู่เวที ย่อมประหวั่นพรั่นพรึง เมื่อได้ยินเสียงดนตรี ย่อมตกใจจนตัวสั่น มีกริยางกเงิน ย่อมร่ายรำด้วยความยากลำบาก แม้จะพยายามตั้งใจ ก็ยังมีลีลาอันผิดพลาด แต่หญิงฟ้อนรำที่เชี่ยวชาญในศิลปะการร่ายรำดีแล้ว เมื่อก้าวขึ้นสู่เวที และได้ยินเสียงดนตรี ย่อมมีจิตใจฮึกเหิม ร่าเริงเบิกบาน ประกอบลีลาการไล่ลำได้อย่างคล่องแคล่ว เข้าจังหวะกับดนตรีโดยไม่ต้องตั้งใจ ประหนึ่งว่าแข้งขาตีนมือมันเป็นไปเองตามปกติวิสัยของมันฉันใด พระอริยสาวก ในพระธรรมวินัยของตถาคต จะปฏิบัติให้บริสุทธิ์ ย่อมได้ด้วยความยากลำบาก ต้องมีสติสัมปชัญญะควบคุม แม้กระนั้นก็ยังผิดพลาด ย่อมงกเงินในสมาคม แต่สำหรับภิกษุ ผู้เป็นพระอริยบุคคล บรรลุถึงฝั่งคือพระนิพพานแล้ว การปฏิบัติตามพระธรรมวินัย กลายเป็นปกติวิสัยของท่าน ปฏิบัติอย่างสบาย โดยไม่ต้องตั้งใจ ก็ไม่มีข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้น การปฏิบัติตามศีลาจารวัตรของท่าน จึงไม่ใช่ภาระอันหนัก ไม่ใช่การจำกัดอิสระเสรีภาพ แต่เป็นธรรมะเครื่องอยู่อันแสนสบายของท่าน พระบรมศาสดาตรัสว่า เราเกิดมาในโลก เปรียบเสมือนช้างศึกเข้าสู่สงคราม จำจะต้องอดกลั้น ทนทานต่อลูกศรที่ข้าศึกยิงมาจากทิศทั้งสี่ สาธุชน เมื่อถูกนินทาไม่พึงด่วนโกรธ ควรพิจารณาดูให้ถ่องแท้ก่อนว่า คำนินทานั้นเป็นความจริงหรือความเท็จ ถ้าเป็นความจริง เราก็ควรจะขอบใจผู้ที่นินทา เพราะเขามาชี้ให้เราเห็นข้อบกพร่องของเราเอง เมื่อเห็นแล้ว เราจะได้แก้ไขปรับปรุงตัวของเราให้ดีขึ้น ถ้าคำนินทาไม่เป็นความจริง แต่เป็นความเท็จ ที่ผู้นินทานั้นแต่งขึ้น ด้วยอำนาจของอภิชฌา พยาบาท และมิจฉาทิฏฐิ ก็แสดงว่าผู้นินทานั้นเป็นคนเลว ก็เพราะเขาตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลส ถ้าเราโกรธเขา เราก็พลอยเลวไปด้วย เพราะเราจะตกอยู่ภายใต้กิเลส คือความโกรธนั้นเหมือนกัน
ยิ้มยิ้มยิ้มขอเธอจงพิมพ์รอยยิ้มไว้ โปรดยิ้มยิ้มยิ้มประทับรอยยิ้มยิ้มฝังใจ รอบข้างแม้จะโหดร้ายเธอยิ้มโลกกลับสดใส ลองยิ้มยิ้มหน่อยได้ไหมยิ้มหน่อยนะคนดี ยิ้มยิ้มยิ้มทุกครั้งเธอยิ้มอิ่มเอมใจ โปรดยิ้มยิ้มยิ้มทุกคนอยากเห็น